วันนี้ครูจะสอนกิจกรรมกลางแจ้งเรื่องเกมคู่แฝดซึ่งเกมคู่แฝดนี้เป็นการประยุกต์มาจากการละเล่นของเด็กไทย ซึ่งเป็นการพัฒนาทั้งครบทั้ง4ด้านคือด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สติปัญญา และเป็นการที่ใช้ปฏิภาณไหวพริบ และเป็นการช่วยพัฒนาการคิดแก้ปัญหา ให้นักเรียนได้เป็นอย่างดี สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนหนังสือกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูว่าครูติดอะไรบนกระดานเราเงียบไว้ก่อนนะ อ้าวคุณครูจะถามอันนี้พยัญชนะตัวอะไรคะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้สระอะไรคะ สระอูอันนี้ไม้เอกนะทีนี้เวลารวมกันหมดแล้วจะอ่านว่าคู่แฝดเนี่ยอ่านดิ
คู่แฝด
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 ในการนำเข้าสู่บทเรียนครูจะให้นักเรียนได้รู้จักคำว่าคู่แฝด โดยที่ให้นักเรียนหาจากบัตรคำที่หลากหลาย และให้นำมาผสมกันเป็นคำว่าคู่แฝดเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเล่นบัตรคำ เกมบัตรคำ อ้าวนั่งเป็น3กลุ่ม แบ่งเป็น3กลุ่ม
เราอยู่แถวเดียวกับมัมมี่
อ้าวใครได้กลุ่มแล้วมาเลยมาตรงนี้1กลุ่ม
ครูคะมัน
วางตรงนี้ เนี่ยสระอะไง ทีนี้ฟังคำสั่งของคุณครูนะคะ คุณครูบอกพยัญชนะตัวไหนนักเรียนก็หยิบไปยืนตรงหน้าห้องนะคะ อ้าวเตรียมฟังนะ หยิบจอจาน เอาไปตรงนี้ จอจาน อย่าพิงอย่าพิงอ้าวทุกคนอ่านพร้อมกัน1 2 3อ้าวปรบมือให้เพื่อนด้วย ตัวฮอนกฮูก
อย่าแย่งกัน ยกข้าม องุ่นองุ่นองุ่น
อ้าวถูกไหมช่วยกันดู
โ
อ้าวถูกแล้วว่าไง
ก
ต่อไปตัวดอเด็ก
เด็ก
ถูกไหมเอ่ย ถูกเอาอ่านพร้อมกัน สระอู อู อู อ้าวนักเรียนอ่านพร้อมกัน ต่อไปสระ อี อี เอาอ่านพร้อมกัน1 2 3อ้าวนี่นะครูจะให้นักเรียนรวมคำเหมือนคำที่บนกระดานนี้นักเรียนดูให้ดีนะมีตัวอะไรบ้าง อ้าวครูจะบอกคำแรกตัวแรกครูบอกตัวแรกตัวจะตัว คอควาย จากการเล่นเกมบัตรคำนักเรียนได้รับการฝึก การสังเกตซึ่งได้มีการพัฒนากล้ามเนื้อมือให้สัมพันธ์กล้ามเนื้อมือกับตาและนักเรียนได้รู้จักพยัญชนะสระและการผสมคำทั้งนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นซึ่งให้เกิดความสามัคคีนอกจากนี้นักเรียนยังได้รับการพัฒนาด้านการคิดและการแก้ปัญหาอีกด้วย อ่านพร้อมกันได้1 2 3อ่านว่าไง
คู่ แฝด
หลังจากนักเรียนรู้จักคำว่าคู่แฝดแล้วต่อไปครูก็จะนำภาพ การเล่นเกมคู่แฝดมาให้นักเรียนดูพร้อมทั้งอธิบายวิธีเล่นเกมคู่แฝดและสนทนาการละเล่นของเด็กในภาพ นี่อยากดูไหม ปิดตาไว้ก่อนแม่ไม่ให้ดู อ้าวลืมตา นี่เห็นไหมคำว่าคู่แฝดเห็นไหมเด็กเล่นอะไรกันลองบอกสิ
ลูกโป่
อ้าววิธีเล่นเขาก็จับคู่กันใช่ไหมคะเนี่ยจับคู่กัน
ง แล้วเอาเดินป้าไว้ข้างหลัง
เนี่ยเล่นเกมคู่แฝดเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเล่นเขาจะขีดเส้นเริ่มต้นพอขีดเส้นเริ่มต้นเสร็จให้นักเรียนจับคู่กันแต่ต้องตัวสูงเท่ากันนะคะ แล้วก็เอาลูกโป่งไว้ตรงกลาง แล้วพอครูเป่านกหวีดปิ๊ดนักเรียนก็ช่วยกันเดินไปที่เส้นชัยแล้วมือจับลูกโป่งไม่ได้มือต้องเอาเท้าเอวไว้ถ้าไม่เท้าเองก็เอาไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็เดินไป ถ้าลูกโป่งใครเดินไปถึงเส้นชัยโดยที่ลูกโป่งไม่หลุด
แล้วลูกโป่ง
ลูกโป่งไม่หลุดแล้วก็ไม่ได้เอามือจับไปคนนั้นเป็นผู้ชนะ ไหนใครอยากจะดูวิธีเล่น เอาขออาสาสมัคร2 คน ในการที่ครูอธิบายวิธีเล่น ครูจะขออาสาสมัครนักเรียนออกมา เพราะจะฝึกให้นักเรียนได้มีความกล้าแสดงออก และมีความเสียสละ และให้นักเรียนได้เห็นภาพในการเล่นอย่างชัดเจน ตามที่ครูบรรยายอย่างละเอียด และถูกต้องตามขั้นตอน
อันนี้ลูกโป่งนะคะเอาไว้ตรงนี้ อ้าวสมมุติว่าตรงนี้เป็นเส้นเริ่มต้นแล้วตรงนี้เป็นเส้นชัยตรงนี้นะคะเนี่ยเส้นชัยตัวอย่างเอาเล่นนิดเดียว พอครูเป่านกหวีดปิ๊บเธอก็เดินมานะเราจะเชียร์ใครเราเชียร์ได้ดังๆเลยเอาหนึ่งสอง
เชียร์โอ๊ต
เอาเชียร์ได้
โอ๊ตสู้สู้โอ๊ตสู้สู้
วิธีเล่นเล่นแบบนี้ไหนใครเล่นได้
ได้
อยากเล่นไหมคะ
อยาก
อ้าวนะอ้าวกลับไปตบมือเพื่อนหน่อย
กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมการอ่านแผนภูมิคำคล้องจองเกมคู่แฝดซึ่งเป็นกิจกรรมที่เน้นวิธีการเล่นเกมคู่แฝดและประยุกต์การอบอุ่นร่างกายให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานและเป็นการพัฒนาการคิด โดยการให้นักเรียนคิดท่าในการอบอุ่นร่างกายประกอบคำคล้องจองไปด้วย
ฟังครูอ่านก่อนดีกว่านะแล้วเดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยอ่านตามเกมคู่แฝดลูกโป่งอยู่กลางสองข้างเธอฉัน สองคนช่วยกันดันลูกโป่งไว้อกดันเท้าเดินอย่าเพลินเร็วไว สองเท้าก้าวไปถึงเส้นชัย ทีนี้ว่าตาม ลูกโป่งอยู่กลาง
ลูกโป่งอยู่กลาง
สองข้างเธอฉัน
สองข้างเธอฉัน
สองคนช่วยกัน
สองคนช่วยกัน
ดันลูกโป่งไว้
ดันลูกโป่งไว้
อก
ดันเท้าเดิน
อย่า
เดินเร็วไว
สอง
เท้าก้าวไป
ถึงเส้น
ชัย
ทีนี้วิธีอบอุ่นร่างกายนักเรียนยืนขึ้น ทำพร้อมกันเลยทำตามคุณครูก่อนขั้นแรกต่อยลูกโป่งข้างบน นะแล้วก็เท้าก็ย่ำไปทางนี้เป็นจังหวะ ท่าที่สองทำไงต่อยไปข้างหน้าบ้าง แล้วเท้าก็ทางนี้นะ รู้เรื่องยังอ้าวหนึ่งสองสาม ลูกโป่งอยู่กลางสองข้างเธอฉันสองคนช่วยกันดันลูกโป่งไว้อะไร อกดันเท้าเดินอย่าเพลินเร็วไวสองเท้าก้าวไปถึงเส้นชัย ทีนี้ให้ดูกลุ่มเมื่อกี้นี้ ช่วยกันคิดท่าเอง ลูกโป่ง อยู่กลางสองข้างเธอฉันสองคน สองคนว่าไง สองคนช่วยกันดันลูกโป่งไว้อกดันทำไงเอ่ย อกดันเท้าเดินอย่าเพลินเร็วไวสองเท้าสองเท้าสองเท้าก้าวไปสู่เส้นชัยเอ้ย
หลังจากที่นักเรียนได้รู้กติกาการเล่นแล้ว ครูก็พานักเรียนออกไปเล่นที่สนามโรงเรียน เพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศและเปลี่ยนอิริยาบถและให้เด็กได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ หลังจากนั้นครูก็เริ่มกิจกรรม โดยที่ให้นักเรียน ร่วมการแข่งขัน เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขและสนุกสนาน
อันนี้เริ่มต้นพอให้เธอยืนหลังเส้นนะ พอครูเป่าปิ๊ดเธอก็เดิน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 ไปถึงเส้นนู้นเห็นไหมอันนี้คือเส้นชัยใครไปถึงก่อนคนนั้นชนะ แล้วเวลาเดินเอามือไว้ไหน เอาไว้ที่หลังหรือไม่งั้นก็จับเอวจับลูกโป่งได้ไหม ไม่ได้
1 2 3อ้าวคู่นั้นไปไหนนะ
1 2
เมื่อเล่นเกมคู่แฝดเสร็จ ครูจะมาสนทนาร่วมกับนักเรียน โดยการตั้งคำถาม เพื่อเป็นการฝึกทักษะในการคิดและการแก้ปัญหา
จากการเล่นเกมคู่เฟสเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวครูจะถามคำถามนักเรียนตั้งใจให้ดีนะคะครูจะถามว่าขณะที่เล่นเนี่ย ถ้าเกิดลูกโป่งแตกเป๊ะนักเรียนทำไงฮะ
เพราะต้องออกกัน
เกิดแตกอะถ้าเกิดลูกโป่งมันแตกอะจะทำอย่างไรเธอก็ต้อง
ออก
ออกจากการเล่นใช่ไหมเราก็แพ้ทันทีแล้วถ้าเกิดขณะที่เล่นเนี่ยเพื่อนหกล้ม เล่นเล่นปั๊บสะดุดเท้าตัวเองหกล้มเลือดออกนักเรียนจะทำอย่างไร
พาเพื่อนไปทำแผล
พาไปทำแผลทำที่ไหนครับ
ที่ห้องพยาบาล
ที่ห้องพยาบาลเก่งเอาตบมือให้เต้นหน่อยสิ อ้าวต่อไป แล้วถ้าเกิดอยู่ๆเพชรผมบอกว่าเขาไม่อยากจะเล่นนักเรียนจะทำไง
ต้องให้เล่นให้ชนะก่อนค่อยออก
โอ้บอกเล่นก่อนนะเล่นก่อนนะเกราะเพื่อนใช่ไหมบอกให้เล่นก่อนถ้าเกิดอยู่ๆเพื่อนบอกไม่ให้คนนี้เล่นยุ่งมากจะทำอย่างไรช่วยกันตอบช่วยกันคิดก่อนคิดก่อน
ต้องไปเล่นกับคนที่ให้เล่น
ก็ไปขอเพื่อนเล่นไหมเล่นกับคนที่ให้เล่นใช่ไหม
แล้วเราก็ไม่ดื้อ
เราก็ไม่ดื้อแล้วเอาไงอีกเอาใครตอบได้อีก
แล้วก็ต้อง เกเรเพื่อนแล้วก็ต้องใจดีกับเพื่อน
โอ้ถึงเพื่อนจะให้เล่นด้วยใช่ไหม เอาเก่งทุกคนเลย
เพื่อน
เอาแบ่งขนมให้เพื่อนจะได้ให้เล่นด้วยใช่ไหม เก่งทุกคนนะตบมือให้ตัวเอง ทีนี้คำถามอีกคำถามหนึ่ง
พี่ชับ
ทีนี้ขณะที่เล่นน่ะเธอจะทำอย่างไรอยากจะชนะ อยากจะให้ชนะ เธอจะทำยังไงถึงจะ
ต้องเดินเร็วๆห้ามเอามือไปแตะลูกโป่ง
ไม่เอามือแตะลูกโป่งแล้วอะไรอีก
เอามือไพ่หลัง
เอามือไพ่หลังเอาทำไงอีกให้ได้
ห้ามให้ลูกโป่งตก
แล้วทำยังไงไม่ให้ลูกโป่งหลุดออกจากหน้าอก
แล้วก็เอาไว้แน่นๆ
ฮะ
เอาไว้แน่นๆเอาหน้าดันไว้
ทำไว้แน่นๆ ทำยังไงถึงแน่นๆถ้าเกิดเราแน่นแล้วเพื่อนไม่แน่นนะ
ก็หลุดถ้าเพื่อนไม่เล่นก็หลุด
เราต้องมีความอะไรกันถึงจะ
สามัคคี
ถึงลูกโป่ง ต้องมีความสามัคคีกันช่วยกันดันไว้ใช่ไหมเหมือนกับคำท้องจองที่ว่านั้นใช่ป่ะ อกดันช่วยกันดันแล้วเท้าก็เดินไปอย่างเร็วถึงจะถึงเส้นชัยใช่ไหมคะ เก่งทุกคนเลยเอาตบมือให้ตัวเอง การละเล่นไทย คุณครูผู้สอนสามารถนำไปบูรณาการในวิชาอื่นๆได้ เพื่อเป็นการสืบสานและการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย อีกทั้งยังช่วยปลูกฝังให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในการละเล่นไทยสืบต่อไป